นะครับ เต่าสะเร็นนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็ เที่ยวชมได้นะครับ มาจาก อุบลมาจากศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับผม เต่าใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็จะมี องค์พระพรหมนะครับศาลเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมศาลปู่ย่าตายาย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายให้ ไปให้คนทาง ถิ่นไกลดูนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับผม ขับรถผ่านไปผ่านมาก็หลายครั้งแล้วครับ ไม่ได้ มา เข้ามาชมสักทีนะครับ เขาน่าจะเพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับผม นี่มีจำลองรูปของ ทับหลังนารายณ์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า สุรินทร์นี่เป็นถิ่นของ เขมรนะครับ เออไม่ใช่ครับเออสุรินทร์ถิ่นของเมืองช้างนะครับ จะใช้ภาษา เขมรบ้านเรานะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับผม นี่นะครับ สวยงามจริงๆครับผม โอ้บรรยากาศนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีที่จอดรถนะครับ สามารถรองรับทัวร์ได้สบายๆนะครับ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เต่าสะเร็นนะครับผม เอออยู่ด้านหน้าของ ถนนสามศูนย์สี่นะครับนี่ นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ อืม แวะไปแวะมาก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะ เข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผม อ่า เดี๋ยวเจอกันอีก อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม